ปัจจุบันถ้าพูดถึงเรื่องของพลังงานไฮโดรเจน จะมีโครงการไฮโดรเจนสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก 3 โครงการค่ะ จาก 3 ประเทศที่เป็นแม่แบบให้ทั่วโลกได้ลองศึกษา โดยนำข้อดีต่างๆนะคะ มาปรับใช้สนับสนุนอุตสาหกรรมผลิตพลังงานไฮโดรเจนในแต่ละประเทศ ส่วน 3 โครงการนี้จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจใดให้ติดตาม ลองไปรับชมจากคลิปนี้กันค่ะ
YWORLD.
โลกในปัจจุบันนะคะกำลังเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการผลิตพลังงานไฟฟ้าและพลังงานความร้อนโดยใช้การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยเหตุนี้เองค่ะที่ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาสนใจการใช้พลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมค่ะ แต่ที่กำลังเป็นที่จับตาและเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นนะคะ คือพลังงานไฮโดรเจนสีเขียว ซึ่งในปัจจุบันค่ะ มีหลายประเทศที่ได้พัฒนาโครงการไฮโดรเจนสีเขียวขึ้น
เพื่อเป็นแหล่งผลิตพลังงานทางเลือก
และสร้างรายได้อย่างมหาศาลเข้าประเทศค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานไฮโดรเจนในไทยไปพร้อมๆกัน วันนี้ค่ะเรามีข้อมูลของ 3 โครงการไฮโดรเจนสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาบอกกันค่ะ ซึ่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับภูมิทัศน์ด้านพลังงานของโลกได้อย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ โครงการไฮโดรเจนสีเขียวซีโนเปกในจีน ในฐานะที่จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้พลังงานมากที่สุดในโลก ความมั่นคงทางพลังงานจึงกลายเป็นเป้าหมายที่จีนต้องการจะบรรลุ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลจีนนะคะได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสนับสนุนการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน ทั้งพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานไฮโดรเจน โดยมีพลังงานไฮโดรเจนนะคะเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่จีนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องค่ะ จนกระทั่งปี 2565 ค่ะ รัฐบาลจีนนะคะได้ประกาศแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานไฮโดรเจน ซึ่งเป็นแผนด้านพลังงานไฮโดรเจนระดับชาติฉบับแรกของจีนค่ะ โดยตั้งเป้านะคะให้มียานยนต์พลังงานไฮโดรเจนอย่างน้อย 50,000 คัน และสามารถผลิตไฮโดรเจนสีเขียวได้ปีละ 100,000 ถึง 200,000 ตันภายใน 2568 ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาเทคโนโลยี และกระบวนการผลิตพลังงานไฮโดรเจน เพื่อบรรลุเป้าหมายคาร์บอนคู่ ที่จีนขีดเส้นเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนในระดับสูงสุดในปี 2573 และบรรลุการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในปี 2603 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทซิโนเปกถือเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของจีนด้านพลังงานและเคมีภัณฑ์มีเป้าหมายสร้างโรงงานผลิตไฮโดรเจนที่มีศักยภาพในการผลิตได้ถึง 20,000 ตันต่อปีค่ะ ซึ่งสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 485,000 ตันต่อปี ขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังมีบริษัท New Star Company ภายใต้เครือซีโนเปกค่ะ จะมุ่งพัฒนาการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ไปจนถึงกระบวนการจัดเก็บและขนส่งไฮโดรเจน โดยโครงการนี้นะคะ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจีนในการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โครงการ NEOM Green Hydrogen Project ในซาอุดีอาระเบีย โครงการนีโอมของซาอุดีอาระเบียนะคะ เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ด้านพลังงานสะอาด และมีแผนที่จะผลิตไฮโดรเจนสีเขียวมากกว่า 200,000 ตันต่อปี ที่มาจากการใช้พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลัก โดยจะเริ่มการผลิตเชิงพาณิชย์ในปี 2569 และจะมีการนำเทคโนโลยีของบริษัท ThyssenKrupp ที่อาศัยกระบวนการนำน้ำมาแยกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนด้วยการกระตุ้นด้วยไฟฟ้ามาใช้ค่ะสำหรับการลงทุนในโครงการไฮโดรเจนสีเขียวนี้ของซาอุไม่เพียงแต่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแต่ยังทำให้ประเทศในฐานะผู้ผลิตน้ำมันดิบชั้นนำของโลกอย่างซาอุมีภาพลักษณ์ใหม่ในการเป็นผู้นำด้านพลังงานสะอาดได้ด้วยเช่นกันค่ะโครงการ Western Green Energy Hub ในออสเตรเลียนะคะถือเป็นประเทศแรกค่ะที่จัดทำยุทธศาสตร์ไฮโดรเจนระดับชาติขึ้นในปี 2562 โดยกำหนดเป้าหมายจะเป็นประเทศผู้ส่งออกไฮโดรเจนชั้นนำของโลกในปี 2573 จากนั้นค่ะในส่วนของรัฐบาล New South Wales นะคะได้ถ่ายทอดยุทธศาสตร์มาจัดทำแผนการพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนของรัฐค่ะซึ่งกำหนดเป้าหมายให้เป็นผู้ผลิตไฮโดรเจนระดับชั้นนำของโลกและได้จัดทำโรดแมพที่ครอบคลุมทั้งวงจรเพื่อให้กรีนไฮโดรเจนสามารถเป็นทางเลือกด้านพลังงานสะอาดตั้งแต่การพัฒนาเทคโนโลยีการวิจัยการสร้าง supply chain พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาบุคลากรและอุตสาหกรรมที่รองรับรวมทั้งสร้างความต้องการในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะแม้ว่าไฮโดรเจนสีเขียวนะคะอาจจะยังเป็นโอกาสในอนาคตสำหรับประเทศไทยแต่ก็น่ายินดีค่ะที่บริษัทพลังงานอย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เล็งเห็นความสำคัญของการประยุกต์ใช้งานไฮโดรเจนในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงโอกาสในการสร้างธุรกิจไฮโดรเจนโดยได้มีการทดสอบการผสมไฮโดรเจนลงในก๊าซธรรมชาติที่สัดส่วน 5-10% และทดสอบการใช้งานในเตาระดับห้องทดลองทั้งนี้ค่ะหัวใจสำคัญนะคะที่จะทำให้แผนงานบรรลุเป้าหมายคือจะต้องสามารถผลิตไฮโดรเจนให้เป็นพลังงานทางเลือกที่มีต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำลงและสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคและภาคอุตสาหกรรมหันมาใช้พลังงานปล่อยคาร์บอนต่ำแทนการใช้พลังงานรูปแบบเดิมค่ะเพื่อให้ประเทศนะคะสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนลง50%ในปี 2593 ได้ค่ะหลังจากมองต้นแบบแล้วย้อนกลับมาดูแผนการเดินหน้าอุตสาหกรรมผลิตพลังงานไฮโดรเจนในไทยจะไปต่ออย่างไรให้ยั่งยืนกันดูบ้างค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะคะได้มองเห็นความสำคัญและโอกาสการเติบโตในกิจการพลังงานไฮโดรเจนที่จะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมไปในทิศทางที่เติบโตอย่างยั่งยืนและเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านพลังงานไฮโดรเจนในประเทศไทย BOI นะคะได้กำหนดนโยบายและมาตรการสนับสนุนใน 3 ด้านหลักดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ค่ะการผลิตไฮโดรเจนจากน้ำนะคะโดยใช้พลังงานหมุนเวียนรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องค่ะ 2. ค่ะการผลิตไฮโดรเจนจากไฮโดรคาร์บอนหรือเชื้อเพลิงฟอสซิลต้องมีเทคโนโลยีดักจับและกักเก็บคาร์บอน CCS นะคะ 3. ค่ะการผลิตพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำจากไฮโดรเจนก็น่าสนใจค่ะว่าการดำเนินมาตรการสนับสนุนนี้จะช่วยให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emissions และเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับประเทศด้วยการดึงดูดการลงทุนบริษัทต่างชาติที่มีความต้องการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวไปในคราวเดียวกันแค่ไหนคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
YWORLD.